Bounce.
สวัสดีครับ นี่ เป็นสไตล์แบบ clean ๆนะ clean ๆงบไม่บานใช่ปะ
ไม่บาทไม่บาท
มาเลยมานำเหนือเลย คันนี้เดิมทีเป็นสีอะไร
ซี่เขี้ยวปะเขี้ยวเขี้ยวเป็ด
<laughs> ไม่รู้ดิ
เขี้ยวเป็ด
เขียวเป็ดเหรอ
ใช่
บิ้วใหม่หมดเลย
ทั้งคันเลยครับ
ทั้งคันเลย เป็นหัวเถิกเป็นไอ้ไอ้นี่เป็นตัวตัวหัวเถิกตัวสองเนี่ย
ใช่ใช่ตัวตัวซ่อง
ตัวสองเนาะ สเต็ปนี้เครื่องยนต์
ลูก
อ๋อมีลูกด้วย
ลูกห้าสิบลูกเดิม
อ๋อสายเดิมเนาะแสดงว่าตอนมานี่เครื่องยังปึ๊กๆอยู่เลยดิ
สายเดิม เครื่องมัน ยังไม่ได้ทำมาเลยครับ รถยี่สิบกว่าปีอะ
อืม
ยี่สิบปีมั้ง
เฮ้ยยี่สิบปีได้เหรอ
ได้มั้งในเล่มมันจะสี่สิบเท่าไหร่พอเท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่เนี่ย
เหรอ
ต้องดูในเล่ม
สิบปลายๆมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ
นั่นแหละมั้งน่าจะประมาณนั้น
หรือไม่รู้นะ มาดูนี่เลยล้อ Max Speed
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม เป็น หนึ่งจุดสี่ นะ
ใช่ครับ
คันนี้ ราคาเราๆป่ะ
ราคาก็เล้าอยู่ครับ
เราไม่แพงแล้ว
ใช่ไม่แพงไม่แพง
ที่ไม่รู้ราคาเนี่ยคือซื้อรวมหมดเลย
ใช่ไม่ได้ดูบิน
เลยกะไม่ถูก
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับ ถูกป่ะ
ใช่ครับถูกครับ
อืม ก็คือตามมาจากช่องเรานี่เอง
ใช่
<laughs> โช้ค ทำสีหมดเลย
ทำหมด
แต่ที่ผมดูเนี่ยโช้คหน้านะตัดปะ
ไม่ได้ตัดครับ
อ๋อ อ๋อ นี่นี่นี่มันพอดีพอดี ไม่ไม่มีตัดเนาะ
ใช้ลดลงมานิดนึง
โหลดด้านบน
ใช่ครับ
แต่ว่ามีน็อตตัวเดียว
ใช่ครับ
อ่า จาน เป็นจานทั่วไปนะครับ เป็นจานสำเนาเรานี่แหละ
ใช่
ใช้ได้ด้วย ใช้ดีด้วย
ใช่ครับใช้ดี
ปั๊ม อันนี้เขาเรียกปั๊มด้วงเนาะ
ดวงดวง
ปั๊มด้วง จำราคาได้ไหมนี่
โอ้โห จำไม่
คร่าวๆก็ได้
โอ้ขาโห เจ็ดแปดร้อยหรือไงนี่แหละ
เจ็ดแปดร้อยประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่
ส่วนก็เป็นสายถัก ทั่วไปนะครับ เป็นเอิญทั่วไปสวยๆ นี่ กำลังฮิตเลยแนวนี้ เวลาโชคยุบมันมันงอติดโชคไหม
ไม่ไม่ครับก็คือมันจะย่นขึ้นบน
จะย่นเข้ารูนี้นะ
ใช่ครับ
มันก็จะดียากนะ สายไม่ถลอก
ใช่ครับ
เกิดถ้าไว้ตรงนี้มันจะเป็นสายถลอกกันนะ แต่แต่ถ้าเป็น อันจับของเดิมๆติดรถอันนั้นไม่ถลอกนะอ่า
ไม่ทะเลาะ แต่ว่ามันดูไม่สวย
เออ แต่มาขนาดนี้แล้วมาใส่เดิมๆมันก็แปลกๆเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ยางหน้า เป็นหกสิบทับร้อยนะครับ มันก็จะ อ้วนๆกำลังดีนะ
ใช่คืออันนี้คือลูกค้าเข้า
เน้นมาเลย
ต้องการเน้น ให้มันใกล้เคียงเดิมอะครับ
ใกล้เคียงเดิม
ใช่ครับ
อืม ส่วนน็อตก็เป็นสแตนเลสทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีน็อตสแตนเลสปาปานะครับ ก็จะมีน็อตเดิมมั่งอะไรมั่ง ดู แท้ทำสีแน่นอนอันนี้ ถูกปะ
ถูกครับ
แท้ทำสีนะ บิ้วใหม่หมด โอ้วันนี้อากาศลมเย็นเนาะ มาชุดบน ตัวนี้น่าจะเป็นปั๊มเดิมแล้ว
ใช่เดิมครับเพราะมันต้องลูกค้าคือต้องการใส่กระจกอะครับ
ใส่กระจก
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้พวก กระจก ไอ้เขาเรียกว่าอะไรตัวจับกระจกแต่งก็มีนะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันถ้ามันเป็นปั๊มรอยไปอะไรเงี้ยก็คือการใช้งานตรงเนี้ยครับ
ผม อืม
ใช่เกิดถ้ามันซึมมันรั่วอะไรขึ้นมาเงี้ยื
อ ม ก็เพื่อให้เงินเดิมมันก็ soft soft กับราคาด้วยเนาะ
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเข้าคือคันนี้เขาน่าจะเน้นใช้งานนะครับ
มันใช้งานนะแต่จากดูทรงแล้วอะ
ใช่
ปลอกแฮนด์ยังเดิมเลย ทรงเดิมมั้งถ้า
ทรงเดิมทรงเดิมครับ
ทรงเนี้ยอ่าทรงเดิม มีกระจกเรียบร้อยนะครับ ตัวสภาพผ่านแน่นอนสภาพนี้ มาที่ล้อหลังกันละ ก็ยังเป็น เดิมหมดเลยเก็บสียังเก็บสี นี่ ทำสีเองปะเนี่ย
ทำซี่เองครับ
ทำสีเองนะ เก็บหมดเลยนะครับ ไอ้ที่เก็บสีนี้ก็คือแท้ติดรถเลยเนาะ
แท้ติดรถเลยครับ
แสดงว่าตอนได้รถมาก็สภาพก็ยังดูได้อยู่
ดูไม่ได้
อ๋อดูไม่ได้เลย
ดูไม่ได้เลยครับ
อย่างว่านะ
ใช่คือรถคนแก่ใช้อะครับ
มือลิงเป็นของงานนุ่ยสายฟ้านะครับก็จะมีครบชุดเขาเลย มีคันชักตัวปรับ อันนี้อันนี้น่าจะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ลวดคันชักไอ้เขาเรียกว่าอะไร
อันนั้นของเดิมครับ
ของเดิมเนาะ ไซส์ยางหลังนะครับ เดี๋ยวนะหาไซส์ก่อน เจ็ดสิบทับเก้าสิบก็จะใหญ่กว่าด้านหน้าหน่อยหนึ่ง
ใช่คือมันเบอร์ติดรถมันอะ
อ๋อไซส์ยางไซส์ยางเดิมสูตรเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ประมาณนี้ ส่วนโช้ค เป็นไวเลส เป็นงานสำเนา
ทำเนา
สำเนานะความสูงเท่าไหร่จำได้ปะ
สามร้อยยี่ครับ
สามร้อยยี่สิบนะครับความสูงของตัวโช้ค
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องมาปาดเก็บเองเนาะ
ใช่
ตอนรถมานี่มีรอยปาดไหม
ไม่มีครับ
เราจัดเองจัดเองหมด
ใช่ครับ
มามาดูฝั่งนี้ดีกว่า พวกไอ้นี่ไอ้นี่ก็น่าจะเป็นของเดิมเนาะ
ใช่เปลี่ยน
ไฟท้าย
เปลี่ยนกรอบเปลี่ยนอะไร
อ๋อเป็นกรอบใหม่
ใช่ครับ
มันก็จะประหยัดงบไปได้เยอะอยู่นะ
ใช่เพราะว่าโคมมันไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ใช่ครับ
กรอบแพงไหม
กรอบ ผมเบิกบินก็น่าจะประมาณ ร้อยกว่าบาทมั้ง
ร้อยกว่าบาทนะกรอบ
ใช่ครับ
ก็คือโช้คตัวนี้ก็ต้องมีปาดนะครับ
ใช่
มีปาดบังโซ่หลบเก็บสีไม่หมดเลย ก็จะยังเป็นน็อตเดิมเนาะ น็อตเดิม แข็งเครื่องซ้ายขวา ทำเอง
ทำเองครับ
ก็คือเก็บสีใหม่หมดเลยยอดแดงด้วย นี่ ข้างในก็ยิงทรายเรียบร้อยนะครับ ชุดสีอย่างเงี้ย เกิดมีคนจะให้ทำชุดสี พร้อมสติกเกอร์ด้วยเนี่ย แพงไหม
ต้องมาคุยกันครับ
แล้วก็ต้องดูสภาพชุดสีด้วย
ใช่ครับต้องเข้ามาคุยกันก่อน
เกิดถ้ามีแต่งนี้เชื่อมได้ปะ
มีแตกส่วนมากไม่เชื่อมหรอกครับเพราะส่วนมากก็เบิก
เบิกใหม่ดีกว่าเนาะ
เบิกเป็นชิ้นมาแล้วก็ มาเนี่ยครับ
ก่อนจะเป็นก่อนหน้านี้ก็จะมีเวฟบังลมสีส้ม
ใช่แต่ว่า
โอ้แต่แต่ได้นะผมมาไม่ทันคันนั้นสุดเลย
ใช่ครับ
สุดจริง ดูดู ฟังเสียงได้ปะ
ได้ครับ
อันนี้จะเน้นแบบเดิมๆเนาะ
ใช่
อ่าเน้นเดิมๆนิ่มๆเลยอะ ท่อเดิมด้วย
เดิมทุกอย่างครับ
เดิมยันคอ
ใช่ครับ
อันนี้ทำสีท่อเอาใหม่ด้วยเนาะ
ท่อทำซี่ใหม่ครับปลายก็เก็บนิดหน่อย
อ่าทำ บ่ออ่ะ
บอกว่าเหมือนเดิมครับสไตล์เดิมพุ่ม
หุ้มใหม่เนาะ
ใช่
เออถามหน่อย คันนี้ตอนมาไม่ใช่เป็นสตาร์ทมือ
ใช่ครับเป็นสตาร์ทเท้า
ทำเพิ่ม
เป็นทำเพิ่มไปครับ
อุปกรณ์ที่ทำนี่มือหนึ่งมือสองพวกไดพวกอะไรเงี้ย
มือหนึ่งครับ มือหนึ่งทั้งหมด
แท้ป่ะ
แท้หมดครับ
เหรอเอ้ยผมขอถามหน่อยดิ รวมค่าทำค่าติดตั้งจบประมาณเท่าไหร่
มัน จะพูดว่าไงดีอะคันนี้มันน่าจะอยู่ประมาณห้าพันหกพันนะครับ ไม่น่าเกินนี้
ราคานี้คืออะไรแท้แท้สูเลย
ใช่ครับ แท้ทุนครับ
แต่ถ้าเป็นเทียมก็ได้
เทียมก็ได้เทียมก็ มันก็ไม่นี่กันไม่เยอะครับ
หรอ
ใช่
แท้ดีกว่า
ใช่ เพราะว่าอีโลคันนี้คือจริงๆแล้วลูกค้าอยากได้สตาร์ทเท้าตรงรุ่น
อืม
แต่ผมแนะนำไปว่ารถตัวเนี้ยมันใช้มาเป็นสิบปีแล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเราเอามาใช้งานจริงๆเงี้ย คือจะพูดว่าไงเนี่ยมาอยู่กับเราได้สามสี่เดือนเงี้ย แล้วแม่งเกิดพังขึ้นมาเนี่ย
อ่า อืม
ก็ต้องเสียเงินซ่อมสี่ห้าพัน
ครับ
แต่ถ้าคือถ้าเรามาแปลงเงี้ยคืออายุการใช้งานเราก็
อืมเหมือนเรา
มันได้ใหม่
คือไงไอ้นี่คันนี้นี่คือเช็คเครื่องหมดเลยใช่ไหม
ทั้งหมดครับ
ก็คือก็อย่างที่ว่าน่ะคันนี้รถลูกค้าเอามา
คือ
อ๋อเราหารถเอง
ห้ารถคือลูกค้ามีแค่อันนี้มาใช่ป่ะ
อ๋อเราหา
detail มาว่าต้องการแบบนี้แบบนี้
อืม อยากได้รถรุ่นนี้ทำแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อผมรู้แล้วเข้าใจแล้ว
ครับผม
ลูกค้าไม่ต้องคือไม่ต้อง ไม่ต้องไปหารถอะ
ใช่ใช่คือจบในที่เดียว
เราหารถมาเอง
ใช่
อืม กับการแปลงสตาร์ทมือนะครับ เฮ้ยนิ่มนะ นิ่มเลยอะ ไฟใช้ได้หมดเลย โอ้โห ทีเดียว ทีเดียวติด เป็นไง โอเคครับ นี่นี่ฝากเฟซของช่างช่างชวน เกิดอยากได้อะไร อะไรก็มีหมดเหรอ รับสั่งด้วยรับเบิกด้วย
มีครับ ได้ครับ
ก็ลองติดต่อเอานะครับ จะบิวรถอะไรได้หมดแหละ ผมเห็นผลงานก็หลายคันแล้ว
ได้เลย
หลายคันอยู่
มีมีที่ไม่ได้ถ่ายก็มีครับ
อืม ใช่
มีบังลมดำก็มี
<laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Off and Freeday ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ คลิปนี้ บ๊ายบาย